พ่อค้าขายทุเรียนนะคะเนี่ยสั่งมาชั่วโมงแล้ว
จะได้กินวันนี้ไหมเนี่ย
จะได้กินวันนี้หรือเปล่าเนี่ย
โอเค เดี๋ยว
โอเคตอนนี้เราก็ ผ่ากลางภูแล้วใช่ไหม
อืม
มันจะมีแนวร่องนะคะเราพยายามเซาะตามแนวร่องแล้วก็จะเป็นตำแหน่งกลางภูพอดีนะเราก็แหวกค่ะ แหวกเลยค่ะ ดูซิเราจะได้กินโอ้ยน่ากลัวมากเลยนี่คุณ ยังไงคะคุณ ไม่ได้เหรอเฮ้ยแหวกทีละซี่ซิสเตอร์ กินยากกินเย็นเลย ลุ้นกันต่อไปนะว่าเราจะ
ได้กินไหมครับ
แงะ เสร็จตอนกี่โมง <laughs> หวังว่าอามิวกลับมาคงจะได้กินนะ
จะได้กินกี่โมง จะได้กินกี่โมงครับ
กี่โมงพูด คือดู YouTube ก็แล้ว เนี่ยมันก็แงะได้แล้วเนาะเติ้ลพูดถึงอ่ะ
เดินมาผ่าไปให้หมดเลยดีกว่าตามร่อง